ไปทำความรู้จัก 1409 กันเลยครับ เด็กหญิงจันชนกบุญนาคจากซอฮาไบพาร์ค53สินธร111210 ครับ 1210 เป็นสิรินทาชูเกษรธนาคารออมสิน 1205 เด็กหญิงกฤชพันธ์มาแสงครับ 1203 ทฤธมน 1204 พิชยธิดา 1201 ณัฐมนและ 1411 ครับ ผ่านเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับ